เธอเอาพระพุทธรูปมาวางหน้าบ้านแบบนี้ไม่ได้เก็บเข้าบ้านไปด้วยเพราะว่าตั้งใจแกล้งเลยแหละเพราะถ้าเขาไม่พูดแบบนั้นตั้งแต่ตัวเล็กกับคนตัวใหญ่ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany นะคะตอนนี้แหม่มก็นั่งอยู่ในสวนนะคะเสียงอาจจะดังนิดนึงเพราะว่าตรงมุมหน้าบ้านของแหม่มนะคะเขากำลัง ก่อสร้างทางนะคะซึ่ง <laughs> เสียงดังมากมีทั้งรถบรรทุกดินบรรทุกหินบรรทุกทรายนะคะดู เห็นไหม ไม่เห็น <laughs> เสียงดังมากคือแหม่มปั่นจักรยานไปซื้อขนมปังไปซื้อเค้กมาให้ลุงนะคะแล้วตอนนี้แกก็ยังไม่ตื่นเหมือนเดิมค่ะตอนนี้ก็ 11 โมงกว่าๆแล้วแหม่มก็คิดว่าอีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ รำคาญไหมอะทุกคนนั่งตรงนี้แหม่มคิดว่ารำคาญเนาะเดี๋ยวเสียงรถเสียงหมาเสียงอะไรคือจริงๆแล้วเยอรมันไม่ได้เสียงดังขนาดนี้นะคะแต่ช่วงเนี้ยเขาทำถนนนะคะ ทำถนนทำงานก่อสร้างที่นี่นะคะทุกคนเขามีวันเวลาบอกชัดเจนเลยนะว่าเขาทำวันไหนเสร็จวันไหนแล้วช่วงเวลา ทุกวันเนี่ยเขาก็จะเริ่มทำตั้งแต่ 7 โมงเช้าก่อน 7 โมงเช้าเนี่ยเขาจะไม่ทำให้เสียงดังนะคะแต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะทำเสียงดังแค่ไหนก็ได้นะคะจากนั้นก็จนถึง 5 โมงเย็นก็เลิกงานแล้วช่วงระยะเวลาก่อสร้างทางที่เนี่ยเขาบอกชัดเจนเลยว่าสมมติว่า เขาทำเดือนพฤษภาปีนี้แล้วเขาบอกว่าพฤษภาปีหน้าเสร็จ ก็เสร็จนะแล้วก็เสร็จตามวันเวลาที่กำหนดไว้เป๊ะเลยนะคะก็คือเป็นเรื่องดีเนาะ แบบว่าไม่ใช่ก่อสร้างยืดเยื้อยาวไม่รู้เมื่อไหร่จะเสร็จแล้วเขามีแปลนบอกชัดเจนทุกคนอ่านได้ทุกคนเห็นว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ก็ไม่ต้องคอมเพลนแล้วเขาก็ทำเรียบร้อยนะแต่ช่วงเนี้ยดูสิเสียงดังมากเลยแล้วแหม่มจะเล่าเรื่องเมียโล้นได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปหาที่เล่าที่เงียบๆดีกว่านะทุกคนเพราะว่ามันจะได้อรรถรสเนาะสตรอเบอรี่ ลุงชอบสตรอเบอรี่เค้กใช่ไหม
Zeit. Zeit.
Du frierst dir den Arsch ab.
ทานมื้อเช้าก่อนลุงตื่นแล้วนะคะ Wie bitte?
Ein bisschen Background-Musik.
Nein, wegen
Ach so.
Rechtsschutz <laughs> muss ich wegnehmen.
Ach so.
ทานมื้อเช้ากันนะเพราะว่าลุงอยากเข้ากล้องด้วยดูสิลุงโกนหนวดแล้วด้วยที่สายตามองไม่ค่อยเห็นเนาะ เป็นแผลเต็มเลยทุกคนน่าสงสารมากเมื่อวานลูกชายพาไปตัดผมนะคะ แอบดูลูกพาพ่อไปตัดผม <laughs> นู่นโอ้ใส่สีน้ำตาลเหมือนกันเลยดู ต้นไม้บัง เมื่อก่อนพ่อบริการลูกตอนนี้ลูกบริการพ่อ และสิ่งที่ยังเหมือนเดิมอยู่ก็คือแม่แอบยืนถ่ายรูป โน่นเห็นไหม ไปตัดผมที่เยอรมันช่วงนี้นะคะ วันนี้วันที่ 20 เดือนพฤษภา ไปตัดผมก็ต้องทำโควิด test ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่า test แล้วโอเค ก็เขาให้เข้าไปตัด หรือถ้าใครไม่มีใบ test ก็โชว์ว่าได้ฉีดวัคซีนมาแล้ว 2 เข็ม เขาก็จะให้เข้าไป ลำบากการใช้ชีวิตที่อยู่ในช่วงโรคระบาดเนี่ย เดี๋ยวเปลี่ยนแปลงกฎโน่นนี่นั่น คงใช้เวลาหลายชั่วโมงแหละ เพราะว่าต้องไป test ก่อนแล้วก็รอผลเสร็จถึงจะได้เข้าไปตัด รถของน้องเจมก็สีขาวเหมือนกันนะ ไปละ <laughs> แม่ก็แอบส่องไป วันนี้ก็ตัดผมมาแล้ว Willst du mit in Kamera rein? Hallo sagen? โอ เค
Sag hallo.
รอแล้ว วันนั้น Hallo
Hallo, guten Morgen, guten Mittagessen und
สวัสดีครับด้วย
Sawadee Krap zusammen.
ทำแบบนี้สวัสดีครับ <laughs> โอเค
So,
เล่าเรื่องซกมกก่อนนะ
ja.
Weißt du wer ซกมก ist?
Ja.
<laughs> เห็นไหมลุงบอกว่าอย่า
Bin ich ein kleiner Junge oder was?
Du vergisst sehr viel, aber ซกมก vergisst du nicht. <laughs> ลุงลืมมากมายหลายอย่างเลยนะ แต่ซกมกลุงไม่ลืมทุกคนมาเราเล่าเรื่องซกมกกันต่อ
นะคะอาหารเช้าของแหม่มวันนี้ก็เป็นซีเรียลกับนมนะคะ นมเปรี้ยวเนาะแต่ละวันเนี่ยก็สลับสับเปลี่ยนกันไปค่ะ จะได้ไม่เบื่อ วันนี้แหม่มก็ทานเป็นซีเรียลผสมนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวอันนี้นะคะ ก็หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตลีเดนนะคะ ที่เยอรมันเนาะไม่ได้ขายของนะ อยากเล่าให้ฟัง ในถ้วยนี้ก็มีนมเปรี้ยวแล้วมีโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ เห็นไหม 1.5 รสธรรมชาติจริงๆ ไม่มีความหวานนะแหม่มเคยไปซื้อที่เมืองไทยรสธรรมชาติ Naturjoghurt ภาษาเยอรมันนะ หวานทั้งนั้นเลยกว่าจะได้ที่ถูกใจเนี่ยหาอยู่นานมากนะคะ นมเปรี้ยวนี้ แล้วแหม่มก็เพิ่มโปรตีนนี้นะคะ ไม่ได้ขายของนะ ซื้อมาจากโรสมันแค่อยากเล่าให้ฟัง กระปุกนี้เท่าไหร่จำไม่ได้ ถ้าใครสนใจก็ไปหาดูนะที่เยอรมัน แหม่มก็จะเพิ่มอันเนี้ยไป 2 ช้อนในซีเรียลของแหม่มเนาะ บางคนก็จะทานเป็น shake นะคะ แหม่มไม่ชอบทานเป็น shake เมื่อก่อนแหม่มก็ทานประจำนะคะ แบบเนี้ยเป็น shake เนาะ ผสมไปกับนมไขมันต่ำแล้วก็ shake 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 แล้วดื่ม แล้วแหม่มก็ผสมอันนี้ อันนี้ไม่ได้มีสูตรอะไรตายตัวหรือว่าวิธีนะ ก็คือทำตามใจฉันนะฉันชอบแบบนี้ก็ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ชอบมากแบบนี้อร่อยนะคะ แล้วก็แหม่มดื่มอะไรวันนี้ แหม่มดื่มชาตะไคร้ทุกคน นี่ เห็นไหมแหม่มให้ดูนะ นี่นะคะ
Und was ist da drin?
โปรตีน อันนี้เป็นชาตะไคร้นะคะแหม่มซื้อมาจากเมืองไทย แล้วเขาผสมกับใบเตยนะคะ ทุกคนหอมมาก มันไม่ได้หอมเหมือนกับเครื่องแกงหรือต้มยำหรืออะไรนะ แต่หอมตะไคร้กับใบเตยนะคะแหม่มก็เอามาต้ม ครั้งละ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่กาเอาไว้แบบนี้ ดื่มทั้งวันเลย ลุงยังไม่ดื่มยังไม่ชอบตะไคร้แต่ขิงเนี่ยแกฝึกจนโอเคแล้วดื่มได้แล้วนะคะ สลับกันบางวันแหม่มก็ดื่มชาตะไคร้บางวันก็เป็นชาขิง บางวันก็ชา ผลไม้หรือว่าอื่นๆต่างๆแหม่มเป็นคนที่ชอบดื่มชานะคะ มีชาหลากหลายชนิดมากอยู่ในตู้ มีตู้ชาโดยเฉพาะเลยนะคะ เดี๋ยววันหลังแหม่มให้ดูตู้ชาของแหม่มนะ และเดี๋ยวทานอาหารเช้าก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาต่อเรื่องของซกมกเลยนะ ซกมกคือใคร เมียโล้นค่ะ แหม่มตั้งชื่อให้เขาว่าซกมกที่มาที่ไปยังไง เดี๋ยวเราไปฟังกันในคลิปนะคะ ไปค่ะ
spoil ตัวเองวันละนิดจิตแจ่มใส อันนี้ก็ อร่อย ไม่หวานมาก Viel zu süß. Zu süß, ja? Viel zu süß. ไม่süß โอเคเลยล่ะ Nur einmal die Woche. ไปดูกันนะ ปากหวานละ
มา เฮีย
Ah,
ชอบไหม ชอบสิลุงอ่ะ ใช่ไหม จากนั้นเราก็มาหยอดตากันก่อนนะคะ
ja, klar.
ค่ะ ค่ะค่ะ โอเค
Oh, ist das kalt.
Ja, gerade raus von dem Kühlschrank. จัดการเรื่องอาหารเช้าแล้วก็หยอดตาอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเรามาเล่าเรื่องของเมียโลนกันต่อนะคะทุกคน เมื่อกี้ก็อยากจะนั่งอยู่ในสวนเนาะ แต่เหมือนที่เห็นอะเสียงดังมาก ตอนนี้ก็นั่งอยู่ในครัวเพิ่งเก็บอะไรเสร็จเรียบร้อยเรามาต่อกันเลยนะคะ เรื่องของเมียโลนเนี่ยที่จริงเราเคยดีต่อกันนะคะทุกคน ก็เหมือนกับโลนนะที่เราเคยดีต่อกัน แล้วทีนี้ มาวันหนึ่ง เราผิดใจกันหรือมีปัญหากัน เพราะว่าแหม่มไปบอกเขาให้เอาพระพุทธรูปที่เป็นรูปปั้นนะคะ ที่เขาวางอยู่หน้าประตูเนี่ยออก ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ มันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนั่นแหละ เป็นที่ของเขาประตูของเขา แต่บังเอิญว่าประตูของเราเนี่ยอยู่ติดกัน ก็เป็นห้องชุดนะเหมือนคอนโดนั่นนะ ประตูเราอยู่ใกล้กัน แล้วแม่เห็นทุกวันเลยที่เขาเอาพระพุทธรูปเนี่ย มาวางตรงหน้าประตูคู่กับรองเท้าแล้วก็พรมเช็ดเท้า ซึ่งเขาบอกว่ามันเท่ดีมันสวยงาม หรือยังไงก็แล้วแต่ แต่แม่มองเห็นทุกวันเวลาเดินเข้าออกที่ประตูของเราเนี่ย แล้วก็ไม่ชอบใจ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีปัญหาเลยนะ มันไม่ได้เป็นคนที่คลั่งศาสนาหรือว่าอะไรนะคะ ทุกคนก็จะเห็นเนาะในครัวของแมมเนี่ยแมมนะแมมก็จะมีเป็นรูปเศียรพระแบบนี้ติดอยู่ด้วยนะคะ ก็คือไม่ได้อยู่ที่ต่ำนะคะ แมมอยู่ที่สูงแต่ว่าไม่ได้กราบไหว้บูชานะคะ แล้วบางคนก็เอาไปตกแต่งสวน หรือว่าเอาไปตกแต่งร้านนวดร้านสปาอะไรอย่างเงี้ยแมมก็โอเคนะคะ แต่แมมไม่โอเคที่เขาเอามาวางอยู่ข้างๆพรมเช็ดเท้าแล้วก็รองเท้าต่างๆที่เขาวางอยู่ด้วยนะคะ ก็คือปกติแล้วคนที่นี่จะไม่วางรองเท้าที่หน้าประตูบ้าน แต่เมียโล้นไม่ใช่คนที่นี่ ซึ่งในตึกนี้เราอยู่กัน5ครอบครัวก็ไม่มีใครทำป้าสอดส่องก็ไม่ทำป้าน้ำก็ไม่ทำป้าแอนก็ไม่ทำนะคะ บ้านน้องเจมนะคะ ของน้องเจมก็ไม่ทำไม่มีใครทำแต่ตั้งแต่เมียโล้นเข้ามาอยู่ที่นี่ทำทุกอย่างที่มันแตกต่างจากคนอื่น ซึ่ง ถามว่าได้ไหมได้ แต่เราควรจะกลมกลืนกับคนอื่นไหม เวลาเรามาอยู่ที่ในตึกนี้หรือว่าประเทศนี้หรือว่าหมู่บ้านนี้ เราก็ต้องดูด้วยว่าที่นี่เขาอยู่กันยังไง ไม่ใช่ว่าฉันมาจากประเทศอิสระ หรือว่าฉันอยู่ในประเทศที่อิสระฉันทำอะไรก็ได้ มันก็ทำได้นะคะทุกคน แต่แบบว่า เข้าเมืองตาหลิ่วเราก็ควรจะหลิ่วตาตาม ถ้ามาอยู่ในตึกนี้ไม่มีใครเอารองเท้าวางที่หน้าห้อง เราก็ไม่ควรทำ เพราะว่ามันรบกวนสายตาผู้อื่น หรือว่ามันเกะกะ หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ เมียโลนนะคะ ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยทำทุกอย่างที่มันแตกต่างจากคนอื่น ซึ่งตอนแรกๆทุกคนที่อยู่ในตึกนี้ก็รับได้ เพราะว่าเขาเพิ่งมาใหม่ เขาอาจจะไม่รู้วัฒนธรรม เขาอาจจะไม่เข้าใจกฎระเบียบของประเทศนี้ แต่เขาไม่เปลี่ยนแปลง ซึ่งเราก็บอก โลนตอนแรกที่เรายังดีกันนะ โลนก็เออใช่ใช่เดี๋ยวบอก แต่เขาก็ไม่เปลี่ยนแปลง เช่น ขยะ วางไว้หน้าบ้าน คือวางไว้หน้าห้องเนี่ย ได้แค่แป๊บเดียว 2 นาที 3 นาที วางไว้แล้วจะไปใส่รองเท้าไปหยิบกุญแจไปใส่แจ็คเก็ต อันนี้เป็นเรื่องปกติที่หลายคนทำกัน เพราะว่าเราต้องเอาขยะที่เราเก็บสะสมในแต่ละครั้งที่เราทำอาหารหรือว่าซื้อของมาเนี่ยนะคะ เราก็จะมีถังขยะ เปียกนะคะ ก็คือเศษอาหาร ถังขยะกระดาษ แล้วก็พลาสติกที่อยู่ในครัวของเรา หรือมุมไหนที่อยู่ในบ้านของเราเนี่ย แล้วเราก็เอาออกไปทิ้งข้างนอกที่ถังใหญ่อีกทีหนึ่ง ทีนี้ เวลาเราเอาออกไปเนี่ย เราก็หิ้วออกไป หรือจะวางไว้หน้าประตูแป๊บเดียวเพื่อที่จะใส่รองเท้าแจ็คเก็ตหรืออะไร แต่ซกมกไม่ทำแบบนั้น ซกมกวางเอาไว้ 1 วัน 2 วัน 3 วัน บางที 4 วัน 4 วัน แล้วบ้านเราอยู่ติดกัน ประตูเราอยู่ติดกัน คือแบบเฮ้ย และนี่ก็คือที่มาที่แหม่มให้ชื่อเมียของโลนว่า ซกมก แหม่มตั้งชื่อให้เขาเองว่าซกมก ซึ่งชื่อนี้ไม่มีใครรู้นอกจากลุงน้องเจมส์แล้วก็แหม่ม และนี่ก็คือที่มาซกมก เพราะว่าเขาชอบวางขยะไว้ 3-4 วันหน้าบ้าน ซึ่งถามว่าแหม่มเป๊ะเกินไปไหม เจ้าระเบียบเกินไปไหม หรือว่า Miss Perfect เหมือนที่ไอ้โลนว่าไหม แหม่มก็ไม่รู้นะ แต่รู้สึกว่ามันเกะกะสายตา ที่สำคัญมันส่งกลิ่นเหม็น มันส่งกลิ่นเหม็นทุกคน แหม่มก็เลยบอกเขาว่า ทำไมเธอชอบวางขยะไว้หน้าประตู มันเหม็น ทำไมไม่หิ้วออกไปเลย เขาก็บอกว่ามันเรื่องของฉัน ซึ่งซกมกเนี่ยพูดภาษาเยอรมันไม่ได้นะคะ อยู่10กว่าปีแล้ว เขาไม่เรียน เขาไม่พูด เพราะเขามั่นใจในความเป็น เขา ในจากประเทศที่เขามาว่าคนที่นี่ชื่นชมชอบอะไรอย่างนี้นะคะ ชอบ คือ จะเห่อเนาะ ส่วนตัวโลนก็เหมือนกันแหม เมียฉันมาจากประเทศที่เจริญแล้ว ซึ่งประเทศนี้ใครๆก็ชอบอยากไปอยู่ อยากไปดู อยากไปเห็น อยากไปเที่ยว อะไรก็แล้วแต่นะ จากนั้นพอเรื่องขยะผ่านไป เขาก็ไม่ได้ซอฟต์ลงนะ คือเหมือนกับทำเยอะขึ้น เหมือนกับว่าท้าทายอะไรอย่างเงี้ย จากนั้นเขาก็เอาพวก ตุ๊กตาคนแคระบ้าง ไม้แกะสลักบ้างอะไรต่างๆบ้างมาวางไว้หน้าประตูด้วยนะคะ ก็คือดูเกะกะไปหมดเลยอะประตูเขานะ ดูเต็มไปหมดเลยจริงๆแล้วแหม่มว่าเขาควรจะไปอยู่บ้านเดี่ยวๆนะ ไม่ควรจะอยู่แบบนี้ เพราะว่ามันไม่เหมาะที่จะเอาอะไรมาวางตรงข้างหน้าห้องของเรานะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นพื้นที่ส่วนกลาง คนเดินไปเดินมา ก็สะดุดได้อะไรได้นะคะ เพราะว่ามันอยู่กัน ชั้นเนี่ยอยู่3ห้องนะคะ 3ห้องชุด เรื่องที่เขาเอาของมาวางหน้าประตูจะเป็นไม้แกะสลักหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนั้นแหม่มไม่ได้สนใจ เพราะว่าโอเค มันไม่ได้รบกวนจิตใจเราหรือสายตาเราสักเท่าไหร่ จนมาครั้งหนึ่ง เป็นพระพุทธรูป เป็นพระพุทธรูปรูปปั้น และครั้งนั้นแหละที่ทำให้เราทะเลาะกันเสียงดังใส่กัน แล้วแบบว่าเหมือนกับ จะชกต่อยกันเลยนะคะ เขาตัวสูงใหญ่มากนะ เขาตัวใหญ่แล้วก็ตัวสูงมาก บึกบึนมากนะคะ เมียของโล้นเนาะ ซกมก <laughs> ซกมกนะ ตัวสูงตัวใหญ่มาก แล้วแหม่มก็ตามที่บอกนะคะ สูงไม่ถึง150ก็ ตัวเล็ก เวลายืนกันแล้วแหม่มก็น่าจะประมาณ <laughs> อกเขาอะนะคะ ก็คือเล็กมาก แต่เวลาเราโกรธนะ เป็นใช่ไหม ไม่สนใจหรอกเวลาเราโกรธอะว่าเขาจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่หรือว่าพูดภาษาอะไร เป็นไหมคะหลายๆคนเวลาโกรธหรือโมโหอะไรเนี่ย แหม่มพูดถึงเวลาอยู่ แหม่มพูดถึงว่าแหม่มอยู่ที่นี่นะ ภาษาเราจะเก่งมากเลยนะ พูดแบบ เลยนะพูดแบบไม่ติดขัดด้วยนะฉันเก่งมากเลยคือเถียงได้อะไรอย่างนี้แต่วันนั้นที่เถียงกันกับซกมกเนี่ยซกมกพูดภาษาอังกฤษซึ่งตอนที่เราดีกันอยู่แล้วก็ตอนที่เขามาใหม่ๆเนี่ยแหม่มก็พูดภาษาอังกฤษกับเขาไปดื่มกาแฟด้วยกันไปในเมืองด้วยกันแหม่มก็จะพาเขาไปเพราะว่าโล้นเนี่ยได้ฝากเอาไว้ว่าถ้าไปในเมืองเนี่ยพาแฟนเขาไปด้วยนะ ไปสอนให้นั่งรถให้รู้จักในเมืองไปซื้อของโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆแหม่มก็ ทำตามที่โล้นขอแล้วก็ชอบด้วยที่จะแนะนำคนอื่นที่มาอยู่ใหม่ไม่ได้ว่าอวดเก่งแต่อยากบอกเขาอยากแนะนำเขาก็ทำแบบนั้นนะคะ จากนั้นพอเราไม่ดีต่อกันเนี่ยมันอะไรมันก็ไม่ดีไปหมดอะทำอะไรก็ขัดหูขัดตาไปหมดใช่ไหมคะ อยากจะกดกริ่งมาท้าชกท้าดวลกันเลยเหมือนทำกับโล้นตอนนั้นนะคะ ไม่ได้บุกรุกต้องรอโอกาสแล้วก็รอจังหวะวันไหนเจอกันที่ประตูจังๆเดี๋ยวฉันจะบอกอีกสักครั้ง แล้วก็เจอจริงๆนะคะทุกคน วันนั้นเนี่ยแหม่มเดินไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆบ้านแล้วก็หิ้วตะกร้าไปนะคะถ้าไปซื้อของเล็กๆน้อยๆแหม่มจะชอบเดินไปเดินกลับนะคะเพราะว่ามันได้ออกกำลังกายด้วยแล้วก็เพลิดเพลินดี แต่ซกมกไม่เคยเดินไม่ว่าใกล้แค่ไหนซกมกไม่เคยเดินซกมกจะขับรถตลอดแล้วบังเอิญวันนั้นเนี่ยเราก็ไปซื้อของที่เดียวกันไม่สนใจไม่ดูเขาซื้อไป จากนั้นก็เดินกลับบ้าน มาก่อนเขานะคะ แล้วเขาขับรถตามมา เขาก็มาถึงก่อนแต่ก็ถึงก่อนไม่มากนะคะก็คือไล่เลี่ยกัน แล้วเขาซื้อของเยอะมากหอบพรุงพรังแล้วพยายามจะไขประตูหน้าบ้านแหม่มก็เดินมาถึงพอดีแล้วก็หิ้วตะกร้าใบใหญ่ที่หลายคนอาจจะเคยเห็นเวลาแหม่มซื้อของเรายกตะกร้าเข้ามาบ้านนะคะแล้วก็ซื้อเต็มแล้วก็ยืนรอตั้งใจให้เขาเปิดประตูให้เสร็จแล้วเข้าไปในบ้านก่อนแล้วแหม่มค่อยเข้าไปนะคะคือเข้าไปในตึกก่อน แล้วแหม่มค่อยเข้าไป แต่ด้วยความลุกลี้ลุกลนของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะคือเปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ได้แล้วกุญแจก็ร่วงอีกกุญแจก็พวงใหญ่มากไม่รู้เป็นกุญแจอะไรนักหนาเนาะพวงใหญ่มากเปิดเปิดเปิดแล้วกุญแจร่วงจากนั้นนางก็หยิบกุญแจขึ้นมาแล้วหันมาว่าแหม่ม ฉันไม่ใช่เป็นคนใช้เธอนะที่จะมาเปิดประตูให้เธอเข้าบ้านเนี่ยเธอยืนรอให้ฉันเปิดประตูเข้าบ้านใช่ไหมฝันไปเถอะ แหม่มก็แบบ เฮ้ย อย่างวะอย่างวะ ฉันก็มายืนรอจะเข้าไปในบ้าน แล้วฉันก็รอให้เธอเปิดประตูเสร็จก่อน นางก็ไม่หยุดอีกเธอคิดว่าฉันเป็นทาสเหรอก็ใช้คำว่า slave เลยนะเธอคิดว่าฉันเป็นทาสเปิดประตูให้เธอเหรอฝันไปเถอะแล้วนางก็หมุนหมุนหมุนอีกด้วยความโกรธความโมโหหรือความหนักหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะกุญแจก็ร่วงอีกรอบนึงนะ แหม่มก็ไม่พูดแล้วก็ยืนดู จะทำยังไงดี ให้นางเจ็บใจ <laughs> ก็คือเรายังไม่ทันได้ทำอะไรเลยแล้วมาพูดหาว่าเรามายืนรอจะเข้าประตูไปกับนางหรือว่าให้นางเปิดแล้วเราจะเข้าไปด้วยกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แหม่มก็ได้เลย เดี๋ยวจัดให้ จากนั้นเขาก็เปิดประตูได้แล้วก็เปิดประตูกว้างนะคะแล้วระหว่างที่เขาก้มหยิบตะกร้าแล้วก็ถุงของของเขาเนี่ยแหม่มก็ดันตัวเองเข้าประตูขึ้นบ้านไปเลยโอ้โห ทุกคนคิดว่าเกิดอะไรขึ้นคะ เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้า <laughs> คิดว่าโดนตบแน่เลยถ้าแหม่มค้างไว้แบบนี้เนาะ อ่ะไม่ต่อคลิปหน้า พอแหม่มเบี่ยงตัวนึกออกไหมคะเขากำลังเขาเปิดประตูได้แล้วแล้วก็ดันประตูเอาไว้แล้วประตูบ้านเราเนี่ยพอเปิดแล้วถ้าไม่ให้เขาปิดเนี่ยปกติประตูมันจะปิดอัตโนมัตินะคะถ้าไม่ให้เขาปิดเนี่ยเราก็จะมีปุ่มล็อกเอาไว้ให้เปิดค้างเอาไว้เพื่อที่เราจะขนของเข้าไป หรือว่าเข้าออกได้ง่ายเขาก็ทำไว้แบบนั้น แล้วในระหว่างที่เขาหันตัวออกมาเนี่ยนะมายกตะกร้ายกถุงของเขาเนี่ยแหม่มตัวเล็ก คือช่องแค่นี้แหม่มก็เข้าได้แล้วแหม่มก็เบี่ยงตัวเองแล้วก็เดินเข้าไปเลยแบบว่าตั้งใจแกล้งเลยแหละเพราะถ้าเขาไม่พูดแบบนั้นตั้งแต่ตอนแรกแหม่มก็ไม่แกล้งนะ อันนี้นิสัยไม่ดีแหม่มยอมรับ แหม่มก็ตั้งใจแกล้งเขาเลยแล้วก็ขึ้นไปโอ้โหทุกคน จากนั้นก็เป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะวิ่งตามแหม่มขึ้นมานะแหม่มก็ขึ้นตึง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 ตอนนั้นยังไม่กลัวตอนนั้นนะยังไม่กลัวก็ขึ้นมาแล้วก็มาเถียงกันที่หน้าประตูอีกนะนางก็ทิ้งของไว้ที่หน้าประตูข้างล่างนะเราอยู่ชั้นเดียวกันประตูเราใกล้กันนะคะ ทิ้งของไว้ข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็บอกจะเอายังไงทำไมเธอทำแบบนี้ฉันบอกเธอแล้วฉันไม่ใช่เป็นทาสมารอเปิดประตูให้เธอเข้าบ้านแหม่มก็บอกว่าฉันไม่ได้คิดว่าเธอเป็นทาสมารอเปิดประตูเข้าบ้านแต่ทำไมเธอพูดแบบนั้นที่จริงฉันก็ยืนรออยู่ดีๆรอให้ประตูมันปิดแล้วฉันก็เข้าบ้านแต่เธอพูดยั่วโมโหพูดท้าทายฉันก่อนฉันเลยทำแบบนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ฉันอยากจะบอกเธอไหนๆก็พูดกันแล้วไหนๆก็เจอจังหวะดีแล้ว เรื่องพระพุทธรูปที่หน้าประตูของเธอเก็บเข้าบ้านไปด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่ที่ของพระพุทธรูปตรงนี้แล้วนางก็บอกว่าภาษาบ้านๆหยาบๆนะแล้วเสือกอะไรด้วยในที่ของฉัน <laughs> ประมาณนั้นเนาะ แหม่มก็บอกว่าแหม่มไม่ได้เผือกนะแต่สิ่งเนี้ยแหม่มไม่อยากเห็นแล้วที่ตรงนี้มันเป็นที่ส่วนกลางไม่ใช่ที่ของคนหนึ่งคนใดถึงแม้ว่าอยู่หน้าประตูเธอก็ตาม ถ้าเธออยากจะอยู่แบบนี้เธอควรจะไปอยู่บ้านเดี่ยวไม่ใช่อยู่ตึกแบบนี้แล้วพระพุทธรูปศาสนาของฉันเรากราบไหว้บูชาเธอเอามาวางคู่กับรองเท้าแบบนี้ฉันรับไม่ได้ นางก็บอกว่าฉันไม่แคร์แหม่มก็บอกว่าแต่ฉันแคร์ มันก็เลยเป็นเรื่อง ต่อเนื่องยาวกันเรื่อยมานะครับ จนมาอีกวันหนึ่งก็เจอเรื่องแบบนี้อีกนางเอาฟักทองมาวางคู่กับพระพุทธรูปนะคะทุกคนอาจจะเคยเห็นนะคะที่มาอยู่ต่างประเทศเนาะฟักทองที่นี่ใหญ่มากใหญ่มหึมาแบบไม่เคยเห็นที่เมืองไทยเป็นแบบนี้นะคะแล้วฟักทองที่นี่ มีแบบโชว์มีแบบทานได้แล้วก็ทานไม่ได้นะคะฟักทองที่เมืองไทยแหม่มเห็นมีแบบทานได้ทั้งนั้นเนาะแต่ที่นี่เราต้องดูนะคะว่าแบบไหนทานได้ บางชนิดแข็งยิ่งกว่าหินอีกนะคะทุกคนแข็งมากๆเลยนะคะบางชนิดเขาก็ใหญ่อย่างเดียวแต่ข้างในนี่กลวงมากอันเนี้ยเขานิยมเอามา แกะสลักในวันฮาโลวีนกันนะคะทุกคน ส่วนลูกเล็กๆแข็งๆเนี่ยเขาก็นิยมเอามาจัดตกแต่งประดับประดาริมหน้าต่าง หน้าประตูบ้านในสวนหรืออะไรก็แล้วแต่ ส่วนที่ทานได้เนี่ยก็จะบอกไว้ชัดเจนนะแบบนี้เป็น สำหรับทำซุปทำเค้กทานได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วฟักทองที่นี่จะออกในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ที่ภาษาเยอรมันเรียกว่า Herbst ช่วงนั้นก็จะเป็นสีของสีเหลือง สีทอง สีน้ำตาลอะไรพวกนี้นะคะ ก็คือเป็นสีในช่วงฤดูใบไม้ร่วง แล้วฟักทองก็จะออกในช่วงนั้น แล้วคนก็จะนิยมซื้อฟักทองมาตกแต่งหน้าบ้านตกแต่งสวนอะไรอย่างนี้นะคะ ซกมกก็หนึ่งในนั้นนะคะ ทั้งๆที่พื้นที่มันก็ไม่ได้เยอะนะคะ ตรงข้างนอกตรงบันไดเนี่ย แต่ซกมกซื้อฟักทองมา3ลูกใหญ่ๆ พระพุทธรูปนั้นก็ยังไม่เก็บ ฟักทองก็ยังวางอยู่ข้างหน้า แมมก็แบบ แล้ว แมมอยากให้เขาเก็บพระพุทธรูป ทำยังไงก็ได้ ไม่ใช่เป็นคนเคร่งศาสนา แต่แมมไม่อยากเห็นสิ่งนี้ที่หน้าประตูเขาซึ่งอยู่ติดกับแมม ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ชั้น1ชั้น3ชั้นไหนที่ไม่ได้อยู่ชั้นเดียวกันที่แมมเห็นประจำเนี่ย ก็คงจะคิดว่าไม่ใช่ปัญหาของฉัน ฉันมองไม่เห็น แต่นี่มันเห็นทุกครั้งที่เข้าออกนะ มันรับไม่ได้ ต่อมาวันหนึ่งนะคะ กลับมาจากที่ทำงาน แล้วก็เจออีกนะคะ เจออีกค่ะ เขาก็กลับมาจากที่ทำงานเหมือนกัน ซกมกไปทำงานอีกเมืองหนึ่งนะคะ ซึ่งไกลกว่าแม่นะคะ บางวันก็กลับมาในเวลาเดียวกันกับแม่ อยู่ตึกเดียวกันนะคะ มันก็มีความบังเอิญที่เราจะเจอกันบ่อยๆ แต่แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่ง แม่กลับเข้ามา แล้วเห็นน้ำอะไรมันไหลมา จากหน้าประตูเขาแล้วไหลออกมาจนถึงพรมหน้าห้องของแหม่มเนี่ยนะคะ พรมหน้าบ้านของแหม่มเนี่ย แหม่มก็ตามดูตามน้ำนี้ เอ้า ไหลมาจากไอ้กลุ่มฟักทองของเขานะคะ แหม่มก็ใช้เท้าเขี่ยฟักทองดู โอ้โห เน่าทุกคน ฟักทองเน่ายังไม่ยอมเอาไปทิ้ง พระพุทธรูปก็ยังตั้งอยู่ตรงนั้นนะ แหม่มก็ใช้มือยกพระพุทธรูปวาง แล้วก็ใช้เท้าเตะ ฟักทองนะคะ <laughs> ร้ายนะ เตะฟักทอง แล้วเขาก็ขึ้นมาพอดีทุกคน แล้วโอ้โห โวกเวกโวยวายเหมือนจะชกต่อยตีกันให้ได้เลย แล้วนางพูดคำหยาบออกมานะคะ คำหนึ่งที่ จะพูดดีไหมภาษาเยอรมัน ถ้าคนเข้าใจภาษาเยอรมัน จะรู้นะคะ มันจะพูดยังไงดีไม่ให้แบบ ฟังดูน่าเกลียดนะ หรือว่าคนเยอรมันเข้ามาได้ยินนะ แล้วมันดูแบบไม่ดีอะ ถ้าจะเขียนก็ยิ่งน่าเกลียดอีก พูดไปเถอะเนาะ <laughs> หรือว่ายังไงดีอ่ะถ้าเอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าใครอยากรู้แหม่ม จะเขียนไว้ให้ในคอมเมนต์ดีกว่าเนาะ โอเค ถ้าใครอยากรู้ตอบมานะคะ เขียนมาบอกมานะคะ เขียนมานะ เดี๋ยวแหม่มบอกไว้ในคอมเมนต์ดีกว่าเนาะ ไม่พูดในนี้เนาะ มันดูไม่สุภาพ แล้วก็มันไม่โอเคอะคำนี้ แต่ถ้าคนที่อยู่เยอรมันอะจะรู้คำนี้เป็นคำที่แย่มากๆเลย เขาพูดภาษาเยอรมันไม่เก่งนะ แต่ด่าคำนี้ได้ ก็แหม่มโมโหนะ ก็เตะฟักทองเขาให้เขาเห็นว่า เฮ้ย วางอยู่แบบนี้ได้ยังไง นี่มันเน่าแล้วนะ เละแล้วนะ มันน้ำมันไหลออกมาที่ประตูฉันด้วย จากนั้นเขาก็มาเจอพอดีนะคะทุกคนไม่รู้ความโชคดีหรือความซวยนะแล้วเขาก็แบบเท้าใส่เอวแล้วก็ด่าแล้วแหม่มก็ตัวเล็กแล้วก็เงยขึ้นมาเอายังไง มา ทำลายสิ่งของของฉันได้ยังไงแหม่มก็บอกว่าสิ่งของเหรออันนี้มันขยะเน่าๆเธอไปเรียกว่าสิ่งของได้ยังไงเหรอตอนแรกยังไม่ได้เปิดประตูนะ หันหน้าเถียงกันก่อนแล้วพูดภาษาอังกฤษตลอดนะแล้วแหม่มก็พูดกับเขาว่าพูดเยอรมันกับแหม่มสิSprich Deutsch mit mir อะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็บอกว่าฉันพูดเยอรมันได้ฉันพูดได้บอกก็พูดสิ แหม่มก็ไปหาจุดด้อยของเขานะคะเพื่อที่จะเอามาเถียงกันแหม่มก็หันหลังนะคะเพื่อที่จะเปิดประตูแล้วได้ยินเหมือนกับเขาเดินตกใจมากรีบเปิดประตูแล้วประตูก็เปิดออกพอดีนะคะทุกคนแล้วก็รีบเข้ามาแล้วก็ปิดประตูปั้งตอนที่แหม่มปิดประตูปั้งเนี่ยเขาก็เดินมาถึงประตูแหม่มพอดีแล้วก็แบบยืนตะโกนอยู่หน้าห้องแล้วแหม่มปิดประตูเสร็จก็ยืนอยู่ข้างหลังประตูตะโกนบอกว่าพูดภาษาเยอรมันกับฉัน ฉันไม่พูดภาษาอังกฤษอยู่ที่นี่ต้องพูดภาษาที่นี่แล้วก็เถียงกันไปเถียงกันมาตรงนั้นแหละแล้วแหม่มก็ว่าไร้สาระ แต่นางไม่หยุดจ้านางไม่หยุดเนี่ยนางยังโบกเวกโวยวายอยู่หน้าประตูแล้วประตูของแหม่มมันมี2ชั้นแหม่มก็ปิด2ชั้นแล้วเข้ามาในนั่งตรงเนี้ยในครัวเนี่ยนึกได้เอ้า ฉันวิ่งหนีทำไมวะฉันวิ่งหนีทำไมวะ เฮ้ย ถ้าเกิดนางจะวิ่งตามมาทำร้ายเนี่ยทำไมไม่เปิดประตูให้เข้ามาเลยก็เท่ากับว่าบุกรุกใช่ไหม <laughs> ถ้าเกิดว่าเขาเข้าตามมาเนี่ยมันในพื้นที่ของเราก็เท่ากับว่าเขาบุกรุกแต่ในตอนนั้นขณะนั้นเนี่ยตกใจตกใจ <laughs> เห็นไหมอวดเก่งทำเป็นสู้คนพอเอาจริงๆแล้วอะตกใจวิ่งหนีก็คือก็เขาตัวใหญ่เนาะแหม่มก็ไม่ได้อยากจะทุบตีอะไรกับเขาก็แค่อยากจะเคลียร์ปัญหาตรงนั้นอยากให้เขายกพระพุทธรูปออกไป เรื่องฟักทองอะช่างเขา เขาจะเอามาวางกี่ร้อยลูกก็ไม่เป็นไรแต่แหม่มไม่อยากเห็นพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคนและนี่ก็คือเรื่องราวระหว่างแหม่มกับซกมกนะคะส่วนพระพุทธรูปเขาจะยกไปไหมยกไปตอนไหนแล้วฟักทองเน่านั้นเขาจะเก็บยังไงเรื่องราวของเราเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวแหม่มขอมาต่อคลิปหน้านะคะทุกคนตอนนี้ก็ บ่ายโมงแล้วนะคะแหม่มไปปั่นจักรยานมาออกกำลังกายมาทำอาหารเช้าอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยเรายังไม่ได้อาบน้ำเลยอะทุกคน แต่ไม่เหม็นนะ <laughs> โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วมาต่อเรื่องของซกมกกับพระพุทธรูปหน้าห้องของเขาว่าเป็นยังไงต่อนะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนี้และทุกๆคลิปของแหม่มนะคะส่วนเรื่องยาหม่องนะคะแหม่มทำยาหม่องตอนนี้ก็ได้60ตลับแล้วนะคะทุกคนแหม่มสะสมทำไปเรื่อยๆแล้วแหม่มก็สั่งสติกเกอร์นะคะที่จะเอามาแปะทุกๆตลับอยากให้ดูแบบสวยงามดูดีนะคะแต่สติกเกอร์เนี่ยสั่งทำเป็นภาษาไทย ก็ยังไม่มานะคะ ต้องรออาทิตย์หน้ากว่าสติกเกอร์จะมาใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวแหม่มอยากจะให้ทุกคนเลยแหม่มอ่านทุกคอมเมนต์ที่ลงชื่อเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวแหม่มจะส่งให้นะ เมืองไทยแหม่มก็ส่งได้นะคะแหม่มตั้งใจว่าจะเอาใส่กล่องกล่องเดียวไปเลยนะคะ ส่งให้น้องสาวแล้วก็ให้น้องสาวกระจายส่งให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะ ส่วนใครที่อยู่เยอรมันแหม่มก็ส่งให้ด้วยตัวเองนะคะ ส่วนอยู่ออสเตรียหรือใกล้เคียงหรืออังกฤษหรืออะไรก็ลองติดต่อมานะคะ ถ้าแหม่มส่งได้เดี๋ยวแหม่มขอเช็คค่าส่งก่อนนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่มากเกินไปแหม่มก็ส่งให้ได้ค่ะ ส่วนส่งไปเมืองไทยเนี่ยแพงมากๆเลยนะคะ แค่ส่งลิปสติก 2 แท่งเนี่ยราคาค่าส่ง 16 ยูโรแหม่มก็ไม่สามารถกระจายส่งให้แต่ละคนได้ แต่แหม่มรวมลังเดียวไปเลยนะคะ แล้วก็ส่งให้น้องสาวและให้น้องสาวกระจายให้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ และที่สำคัญขอให้ไม่เจอเพื่อนบ้านเหมือนแหม่มนะคะ ขอให้เจอเพื่อนบ้านดีๆ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนสิ่งสำคัญมากๆเลยนะคะ เพื่อนบ้านดีมีความสุขค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ ชื่อสวีเดเซน สวัสดีค่ะ